สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์ไข่มุก รัตนวราภรณ์กุล ในวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในหน่วยนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ 1. คุณค่าและความสำคัญของสัมพันธภาพ 2. เหตุผลการสร้างสัมพันธภาพ 3. องค์ประกอบในการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล 4. หลักการสร้างสัมพันธภาพที่ดี 5. ทักษะการสร้างสัมพันธภาพ 6. การสร้างสัมพันธภาพของสมาชิกในครอบครัว 7. การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน และ 8. การสร้างสัมพันธภาพในสถานศึกษานะคะ เรามาดูกันในส่วนของ หัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของ หน่วยที่ 1 การสร้างสัมพันธภาพที่ดีนั่นเองนะคะ สัมพันธภาพที่ดีระหว่างบุคคลจะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ที่จะนำบุคคลไปสู่ความสำเร็จ และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มีสุขภาพจิตที่ดี สร้างสรรค์ประโยชน์ต่างๆ ให้เกิดต่อตัวเอง ครอบครัว และสังคมได้ นอกจากนั้นนะคะ สัมพันธภาพที่ดีเนี่ยยังช่วยให้รู้จักกับตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ รู้จักจุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง และสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของตัวเอง รู้ เข้าใจ และก็ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และรู้เท่าทันเหตุการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นบนโลก จึงทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายและมีคุณค่า เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นได้ เราก็จะรู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยว ชีวิตไร้ความหมาย เกิดความรู้สึกท้อแท้ในชีวิต แล้วก็จะแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมานะคะ เหตุผลของการสร้างสัมพันธภาพนะคะ ข้อแรกก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ 2 ในเรื่องของเศรษฐกิจ 3 ความว้าเหว่ 4 สังคม 5 การปฏิบัติงาน 6 ความรักนะคะ ซึ่งในส่วนของเหตุผลทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ย จะต้องมีนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็เช่น เราก็จะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หรือผู้คนที่เรานับหน้าถือตาเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ถ้าเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เมื่อจิตใจที่ดีมีความสุขแน่นอนนะคะ ก็จะย่อมสร้างผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจนั้นเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ ความว้าเหว่นะคะ ตามคำกล่าวที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะ เพราะว่าก็จะมีความรู้สึกเหงาเศร้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการคบเพื่อนนะคะ เพื่อร่วมแบ่งปันความรู้สึกนะคะต่อกันนะคะ หรือว่าอาจจะคบเพื่อนเพื่อคลายเหงานะคะ ในเรื่องของสังคมนะคะ การสร้างสัมพันธภาพจะทำให้มนุษย์เกิดความรัก ความชอบ การยอมรับ การคบหาสมาคมกันนะคะ ก็จะนำมาซึ่งความรักใคร่แบ่งปัน และมีความสุข สังคมก็จะสงบสุขนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะ มนุษย์ไม่สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จเพียงคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องอาศัยหรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้อื่นอยู่เสมอนะ ในส่วนของความรักนะคะ มนุษย์ต้องการแสดงความรักต่อผู้อื่น และต้องการให้ผู้อื่นรักตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ องค์ประกอบในการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลนะคะก็จะมีข้อแรกก็คือความใกล้ชิดนะคะความใกล้ชิดมีโอกาสที่จะสร้างสัมพันธภาพต่อกันมากกว่าบุคคลที่อยู่ห่างไกลกันนะคะความคล้ายคลึงกันธรรมชาติของบุคคลมักจะชอบพอและสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลที่มีความคล้ายคลึงกับตัวเองมากกว่าบุคคลที่มีความแตกต่างกันนะคะ3นะคะโอกาสที่จะพบปะแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีต่อกันความตื่นเต้นที่จะได้พบปะกันการปรับตัวเข้าหากันการเติมเต็มความต้องการให้กันและกันจะก่อให้เกิดความสัมพันธภาพต่อกันได้ง่าย ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นหลายระดับด้วยกันนะคะระดับที่1เราเรียกว่าเป็นระดับคนรู้จักอันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระดับผิวเผินนะคะเป็นการพูดคุยเพื่อหาข้อเท็จจริงของกันและกันนะคะซึ่งก็จะมีปฏิสัมพันธ์กัน3รูปแบบด้วยกันก็คือ1การตั้งรับนะคะ2การรุกแล้วก็3การปฏิสัมพันธ์นั่นเองนะคะต่อไประดับที่2นะคะเป็นระดับเพื่อนเพื่อนเป็นบทบาทที่เกิดขึ้นได้ในทุกคู่สัมพันธ์นะคะในทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเพื่อนระหว่างพ่อแม่สามีภรรยาเจ้านายกับลูกน้องครูกับลูกศิษย์นะคะเพื่อนมีสถานะพิเศษในชีวิตนะคะเพื่อนมีฐานะอยู่บนความเท่าเทียมและก็เพื่อนต้องเรียนรู้ที่ปฏิบัติตามกฎของเพื่อนนะคะ ต่อไประดับที่3นะคะเรียกว่าเป็นระดับลึกซึ้งเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะเปิดเผยตัวเองต่อผู้อื่นมากขึ้นนะคะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะความสัมพันธ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับสามีภรรยาพ่อแม่ลูกพี่น้องเพื่อนสนิทคู่รักหรือลักษณะอื่นๆนะคะคู่สัมพันธ์ระดับลึกซึ้งนี้จะคาดหวังจากกันและกันสูงเกินกว่าขอบเขตที่เป็นจริงนะคะ2ความสัมพันธ์ระดับนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคู่สัมพันธ์เพียงอย่างเดียวนะคะ3ความสัมพันธ์ระดับลึกซึ้งที่เรียกว่าความรักความรักก็จะแบ่งออกเป็นอีก3รูปแบบด้วยกันนะคะ1ก็คือมีรักแบบหลงไหลรักแบบความจริงแล้วก็รักแบบเอื้ออาทรนะคะแล้วก็4พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของคุณลักษณะ ของบุคคลที่จะสร้างสัมพันธภาพนะคะซึ่งแน่นอนจะต้องอาศัยคุณลักษณะภายในหรือว่าทัศนคติของบุคคลนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วย1การยอมรับและการให้เกียรตินะคะ2ความเข้าใจและความรู้สึก3ความจริงใจนะคะ หลักการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยก็คือการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ2มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน3การยอมรับนับถือซึ่งกันและกัน4การมีส่วนร่วมและแบ่งปันกัน5การมีความยืดหยุ่นนะคะ6มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นะคะต่อไปจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการสื่อสารเพื่อสร้างสัมพันธภาพนะคะ 1 เริ่มจากการ เริ่มสร้างสัมพันธภาพนะคะ 2 การสานต่อสัมพันธภาพ และก็ 3 การถนอมสัมพันธภาพให้ยืนยาวนะคะก็จะมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกันนะคะต่อไปในส่วนของแนวทางการปรับปรุงตัวเองเพื่อสร้างสัมพันธภาพนะคะเราจะต้องมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้มีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะคะข้อที่1นะก็คือในเรื่องของการพูดจาสุภาพนะคะ 2 การแบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่นบ้างนะ 3 คิดก่อนพูดและทำเสมอ 4 เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ 5 มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 6 เมื่อมีการนัดหมายต้องตรงเวลานะคะ 7 มีความเกรงใจผู้อื่น 8 มีความจริงใจ 9 ให้ความร่วมมือในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ 10 มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน 11 หลีกเลี่ยงการโต้เถียงที่ไม่จำเป็น 12 มีความเมตตากรุณานะคะ 13 ฝึกการเป็นผู้ให้และผู้รับ แล้วก็ 14 ทักทายพูดคุยกับคนทั่วไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็น รูปแบบของการสร้างสัมพันธภาพนะคะก็จะมีอยู่3รูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบแรกก็คือเป็นรูปแบบง่ายนะคะเป็นรูปแบบการสร้างสัมพันธภาพแบบง่ายอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่จะรอคอยให้ผู้อื่นเนี่ยเดินเข้ามาผูกมิตรด้วยนะคะ2เป็นรูปแบบที่ยากขึ้นนะคะนั่นก็คือขอให้ใครสักคนเป็นเพื่อนด้วยซึ่งแน่นอนก็จะเสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธนะคะต่อไป3นะคะเป็นแบบสร้างสัมพันธภาพนะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ของบุคคลในระยะยาวซึ่งแบบนี้ได้ผลแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของการเปิดเผยตัวเองเพื่อสร้างสัมพันธภาพนะคะในเรื่องของการบอกเล่าประวัติในเรื่องราวอดีตของตัวเองรวมถึงการแสดงออกพฤติกรรมที่เป็นไปตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเองต่อเหตุการณ์อย่างตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นในส่วนของการเปิดเผยตัวเองเนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะคะข้อดีก็คือ1ทำให้ผู้อื่นรู้จักและเข้าใจตัวเองจนเกิดความคุ้นเคยนะคะ2ทำกิจกรรมร่วมกัน3ตรวจสอบในความถูกต้องในการรับรู้ของตัวเองกับผู้อื่นนะคะ4ช่วยจัดการกับความเครียดแล้วก็ความทุกข์5ช่วยแสดงปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยทำให้มองเห็นปัญหาของตัวเองได้มากขึ้นและยังเปิดโอกาสให้เพื่อนแสดงความห่วงใยปลอบโยนแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการสื่อสารเพื่อสร้างสัมพันธภาพนะคะการแสดงออกทางสีหน้าแววตาท่าทางและคำพูดของคู่สนทนาที่มีต่อกันเนี่ยนะคะก็ มีอะไรบ้างนะคะประการแรกก็คือเป็นการสนทนาในการสนทนาเนี่ยให้ใช้คำพูดแล้วก็ท่าทางนะคะทักทายจับมือจับแขนนะคะแล้วก็มีการพูดยกย่องชมเชยนะคะในเรื่องของสุขภาพรูปร่างหน้าตาผิวพรรณสิ่งของนะคะต่อไปซักถามความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะต่อไปการใช้คำถามนะในการใช้คำถามก็จะถามถึงจุดเด่นหรือความสำเร็จของกิจกรรมที่เขาทำอยู่นะคะต่อไปก็จะต้องถามถึงเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนั้นนะคะแล้วก็3ถามถึงทุกสุขเพื่อให้เขาได้ระบายเล่าเรื่องต่างๆนะคะต่อไปการฟังนะคะเราจะไม่พูดแทรกเพื่อให้คู่สนทนาพูดได้อย่างเต็มที่นะคะ 2นะคะพยักหน้าเพื่อให้รู้ว่าสนใจและตั้งใจฟังนะคะ 3 เปล่งเสียงรับตอบรับนะคะ 4 แสดงสีหน้าท่าทาง 5 แสดงให้คู่สนทนารู้ว่าเราเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ ต่อไปในส่วนของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะในสมาชิกในครอบครัว ก็จะมีแบ่งกันเป็น2อย่างด้วยกันก็คือ1นะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกแล้วก็2นะคะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพ่อแม่นะคะเราก็จะมาดูความ ประการแรกกันก่อนก็คือเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกนะคะ1นะคะเลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ให้การศึกษาแบ่งทรัพย์สินให้ 2. สนองความต้องการให้ลูกตามพัฒนาการของลูกที่ควรได้รับนะคะ 3. ให้ความรักความเมตตาด้วยการพูดจาสุภาพอ่อนโยนไม่ใช้วาจาหยาบคาย 4. เมื่อลูกทำผิดควรใช้เหตุผลในการลงโทษและให้อภัย 5. ให้ความยุติธรรมในการเลี้ยงลูกนะคะไม่เลือกที่รักมักที่ชัง 6. อบรมเลี้ยงดูลูกโดยใช้วิถีประชาธิปไตย 7. พ่อแม่ไม่ทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเห็นนะคะแล้วก็ 8 ไม่ตามใจลูกจนเกินไปนะคะต่อไปในส่วนของการสร้างสัมพันธภาพระหว่างลูกกับพ่อแม่นะคะ1นะคะลูกแสดงความเคารพเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ 2. แสดงความกตัญญูกตเวทีสำนึกในบุญคุณและตอบแทนพระคุณนะคะ 3. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ 4. ไม่สุรุ่ยสุร่ายประหยัดแล้วก็อดออม 5. ไม่ประพฤติตนเป็นคนพาลเกเรหรือเป็นนักเลงการพนันนะคะ 6. ช่วยเหลืองานในบ้านนะคะ 7. มีความเกรงใจพ่อแม่ 8. รักษาความดีเกียรติยศของวงตระกูลนะคะแล้วก็ประการสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของพอใจทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่มอบให้แล้วก็รักษาไว้นะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ ประการที่1ก็คือพยายามทักทายหรือเข้าหาเพื่อนก่อนนะคะ 2. มีความจริงใจต่อเพื่อน 3. ให้ความร่วมมือในกิจการงานของเพื่อนด้วยความเต็มใจเสมอ 4. ทำตนให้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ 5. พยายามส่งข่าวที่สำคัญและจำเป็นให้เพื่อนทราบ 6. เมื่อทำงานผิดพลาดหรือล้มเหลวไม่ควรตำหนิหรือซัดทอดผู้อื่นนะคะ 7. ติดต่อพบปะกันเป็นประจำนะคะเท่าที่โอกาสจะอำนวยให้นะคะ 8. ยกย่องชมเชยอย่างจริงใจเมื่อมีโอกาส 9. นะคะใจกว้างต่อเพื่อนพอประมาณนะคะ 10. อย่าทำตัวเหนือเพื่อนนะคะอย่าทำตัวใหญ่โตเหนือผู้อื่นนะคะ 11. รับฟังและพิจารณาความคิดเห็นของผู้ร่วมงานด้วยดี 12. ให้ความช่วยเหลือในยามฉุกเฉินนะคะ 13. หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นและการนินทาเพื่อน 14. ทำตนให้เป็นมิตรต่อผู้อื่นที่เกี่ยวข้องทุกคนนะคะ 15. ฝึกนิสัย มองผู้อื่นในแง่ดีนะคะ 16. หลีกเลี่ยงการทำให้ผู้อื่นขุ่นข้องเคืองไม่พอใจนะคะ ต่อไป 17 นะคะติดต่อกับผู้อื่นด้วยความเป็นกันเอง 18. ขจัดความไม่ลงรอยหรือขัดแย้งนะคะ 19นะคะเมื่อต้องการความช่วยเหลือผู้ชี้แจงให้ผู้เกี่ยวข้องรู้เรื่องและเข้าใจให้ดีที่สุดและสุดท้ายนะคะสุภาพอ่อนโยนต่อเพื่อนร่วมงานแนะนำเพื่อนในสิ่งที่ดีนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของการสร้างสัมพันธภาพในสถานศึกษานะคะก็จะมีเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับครูแล้วก็ครูกับนักเรียนนะคะเราก็จะมาดูประการแรกกันก่อนนะคะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับครูนะคะ 1. ให้แสดงความเคารพมีสัมมาคารวะต่อครูเช่นกล่าวสวัสดีพนมมือไหว้นะคะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ทำหน้าบึ้งตึงนะคะ และประการต่อไปก็คือช่วยเหลือครูในเรื่องเล็กน้อยนะคะมีความขยันนะคะตั้งใจเรียนเอาใจใส่ต่อการเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะมีความอดทนต่อความยากลำบากนะคะเข้าห้องเรียนตรงเวลาเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นะคะเข้าใจและเห็นใจความเหนื่อยยากของครูและสุดท้ายก็คือมีความกตัญญูซื่อสัตย์สุภาพอ่อนโยนกับครูนะคะต่อไปจะเป็นในส่วนของการสร้างสัมพันธภาพระหว่างครูกับนักเรียนนะคะข้อที่1ครูควรยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายนักเรียนนะคะข้อที่2แสดงความรักความห่วงใยถามทุกสุขของนักเรียนที่มีปัญหานะคะ3ตั้งใจสอนวิชาความรู้อย่างเต็มที่นะคะ4มีความยุติธรรมไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ5ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ6มีความยืดหยุ่นเข้าใจพัฒนาการนักเรียนว่าต้องการแล้วก็มีอารมณ์อย่างไรนะคะ7ไม่แสดงความรังเกียจนักเรียนนะคะ8แบ่งเวลาให้นักเรียนได้เข้าพบได้นะคะตามโอกาสจะเอื้ออำนวยนะคะแล้วก็9ไม่นินทาว่าร้ายนักเรียนยกย่องชมเชยแก่เพื่อนและผู้อื่นนะคะเมื่อนักเรียนเนี่ยทำความดีนะคะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการเรียนในหน่วยที่1ในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพนะคะอาจารย์ก็ขอ หยุดการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ